ขอให้อาวีเหล่านี้ จงทุกเข็น ให้ครอบครัวมันชิบหายไม่วายเว้น ให้มีอันเป็นไปไม่ชักช้า ให้อวัยวะเพศมันหด หมดอารมณ์ทางเพศ ต้องตรอมใจไปตลอด ให้โคตรเหง้าลาโก ให้พ่อแม่ล้มตายก่อนแก่กัน ให้เมียผัวพลัดพรากวิบากพา ให้ลูกหลานมรณะก่อนอายุ ให้เจ็บไข้ทุกข์ทรมาน ให้ตายหอกดาบปืนปากเปี้ยง ให้เรือนระเบียงเรือนเหย้าเสามันผุ ให้ระเบิดมันแยกอกแตกทะลุ ให้เสลดน้ำลายไร้วิญญาณ ให้ยมบาลออกมาขับขานอเวจี ไปลงนรก ไปนรกนรกเสียเถิด พวกศักดินา พวกอำมาตย์จัญไร นักการเมือง ข้าราชการและสมุน ที่ชั่วร้ายเลวทราม โอม เปลี่ยนครับเปลี่ยนโอม โอม โอม โอมเปลี่ยน
เอาละครับตบมือกับพี่สมยศด้วยครับ พี่น้องครับไม่ต้องตกใจนะครับเรากำลังจัดกิจกรรมนะครับเดี๋ยวมีผู้ เอา ศักดินาจงพินาศ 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 ยกที่หนึ่งเริ่มต้นแล้ว
นี่เป็นผู้สัญญาณการเริ่มต่อสู้ของพี่น้องประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย
ประเทศนี้เป็นของ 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 ขอเสียงตบมือกับพวกเราด้วยครับ